ชายคนหนึ่งมั่นใจว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตไปแล้วจริงๆ แต่ค่ำคืนหนึ่ง เขาและลูกสาวกลับได้เห็นร่างเธอปรากฏขึ้นตรงหน้า รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มเดิม ดวงตาที่แดงฉานราวกับไฟนรก นี่คือเรื่องราวชวนขนลุกที่คุณต้องฟังจนถึงวินาทีสุดท้าย ฝนโปรยลงมาช้าๆ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังสะท้อนในความเงียบ อากาศชื้นจับผิวจนรู้สึกหนาวเย็น ชายหนุ่มนั่งกอดลูกสาวบนโซฟาเก่า แสงไฟสลัวจากหลอดไฟในบ้านทำให้เงารอบๆดูยาวและบิดเบี้ยว หัวใจของเขาหนักอึ้งทุกครั้งที่มองไปยังรูปถ่ายภรรยา เธอจากไปเมื่อหกเดือนก่อน อุบัติเหตุทางรถยนต์พรากเธอไปจากครอบครัว เขาไม่เคยลืมภาพร่างไร้ชีวิตที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าขาว ลูกสาวมักถามถึงแม่อยู่เสมอ ทุกคำถามเหมือนมีดกรีดลงกลางอกของเขา แต่เขาก็พยายามยิ้มทั้งน้ำตาเพื่อไม่ให้ลูกเจ็บปวด คืนนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าบ้าน ชายหนุ่มคิดว่าอาจเป็นเพื่อนบ้านหรือคนแปลกหน้า แต่แล้วเสียงประตูไม้ถูกเคาะช้าๆและหนักแน่น ลูกสาวเงยหน้ามองเขา ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความสงสัย เขาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูด้วยหัวใจที่เต้นแรง เมื่อมือแตะลูกบิดเขารู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้าสู่กระดูก เสียงลมหายใจเบาๆราวกับมีใครอยู่ใกล้ เขาค่อยๆเปิดประตูออกทีละน้อย สายตาของเขาเบิกกว้าง ขาแทบไร้แรงพยุงร่าง เพราะตรงหน้าคือใบหน้าที่เขาจำได้ทุกเสี้ยววินาที ใบหน้าของภรรยา ผู้หญิงที่เขาเชื่อว่าจากไปแล้ว ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนเปียกโชกไปทั้งตัว ลูกสาวร้องเรียกชื่อแม่เสียงดัง เสียงนั้นสั่นสะท้านไปทั่วบ้าน ชายหนุ่มไม่อาจขยับได้แม้เพียงก้าวเดียว กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นคาวเหล็กบางอย่างลอยเข้ามา สายฝนที่ไหลผ่านร่างของเธอดูคล้ายกับรอยเปื้อนสีแดง ดวงตาของเธอต้องตรงมาโดยไม่กระพริบ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ เสียงทุ้มต่ำหลุดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มแข็งค้าง ทำให้เขารู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากอก เสียงของเธอดังลอดออกมา ชัดเจนแม้กลบด้วยเสียงฝนกระหน่ำ ฉันกลับมาแล้ว หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เหงื่อเย็นไหลตามขมับแม้อากาศหนาวเหน็บ เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ลูกสาววิ่งออกไปหาแม่ทันที เสียงฝีเท้าเล็กๆกระทบพื้นไม้ดังสะท้อน ชายหนุ่มยื่นมือออกไปแต่ไม่ทันหยุดเธอ หญิงคนนั้นย่อกายลง อ้าแขนรับเด็กน้อยเข้ามากอด แววตาของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ชายหนุ่มยืนตะลึง ภาพตรงหน้าเหมือนจริงแต่แฝงบางสิ่งที่ผิดปกติ ไหล่ของเธอสั่นสะท้านอย่างไร้จังหวะธรรมชาติ สายลมพัดแรงขึ้น ประตูบ้านปิดดังสนั่นราวกับถูกผลักจากด้านหลัง ไฟในบ้านกระพริบสลับดับวูบวาบ กลิ่นเน่าคลุ้งลอยเข้ามาแทนกลิ่นฝน รสขมฝาดแล่นขึ้นคอจนเขาแทบอาเจียน ดวงตาของหญิงสาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีหม่นคล้ำ ลูกสาวหัวเราะเสียงใส ไม่รับรู้ถึงสิ่งผิดแปลกที่เกิดขึ้น เธอซุกหน้าลงกับอกของผู้เป็นแม่โดยไม่ลังเล ชายหนุ่มกัดฟันแน่น ภาพความทรงจำวันงานศพย้อนกลับมา เขายังจำได้ชัดว่าตัวเองยืนมองหลุมฝังศพจนดินปิดสนิท แต่ตอนนี้ ผู้หญิงที่เขารู้ว่าถูกฝังไปแล้ว กลับยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกอดลูกสาวของเขาแน่น เขาก้าวไปข้างหน้า เสียงพื้นไม้ลั่นครืดดังขึ้น ดวงตาของเธอหันมามองเขาอีกครั้ง รอยยิ้มที่ผุดขึ้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ริมฝีปากแห้งแตกของเธอเอ่ยคำช้าๆ คุณ ไม่ดีใจที่เห็นฉันหรือ เสียงของเธอก้องสะท้อนในความเงียบ เหมือนถูกกรีดลึกลงไปในโสตประสาท ชายหนุ่มแทบหยุดหายใจ แสงไฟเหนือหัวกระพริบอีกครั้ง เงาร่างของเธอบนผนังยืดยาวผิดรูป บางช่วงกลับบิดงอเหมือนร่างกายไม่ได้เป็นของมนุษย์ ลูกสาวยังคงยิ้ม มือเล็กๆกำเส้นผมเปียกชื้นของแม่ไว้แน่น หยดน้ำฝนไหลลงมาตามแขนเล็กจนเปียกเสื้อ ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนเข้ากับกำแพงไม้เสียงดังตุบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ แววตาที่เคยอบอุ่นบัดนี้กลับแข็งกร้าว เหมือนกำลังจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณของเขา ริมฝีปากค่อยๆแย้มยิ้มกว้าง จนเผยให้เห็นฟันที่ดูซีดและแตกร้าว เสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหนาวเย็น เหมือนสายลมที่พัดลอดเข้ามาจากสุสาน ชายหนุ่มยกมือสั่นเทา เขาอยากตะโกนอยากวิ่งหนี แต่ลูกสาวยังคงอยู่ในอ้อมแขนนั้น ในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นรอยแดงยาวบนต้นคอของเธอ รอยแผลเดียวกันกับที่เขาเคยเห็นตอนเธอนอนแน่นิ่งในห้องดับจิต ความจริงและภาพตรงหน้าเริ่มปะทะกันในหัว ทุกลมหายใจกลายเป็นภาระหนักอึ้ง เขาไม่รู้ว่าควรเชื่อสิ่งใดอีกต่อไป หัวใจของชายหนุ่มสั่นสะท้าน เลือดในกายไหลเวียนรวดเร็วเหมือนจะระเบิดออกมา ดวงตาเขาจับต้องที่รอยแผลบนคอของเธอ ฝนภายนอกยังคงเทกระหน่ำ เสียงน้ำไหลตามรางหลังคาดังรัวเหมือนกลองพิธีศพ ลมหายใจของเขาขาดห้วง หญิงสาวก้มหน้าลงเล็กน้อย เส้นผมยาวเปียกชื้นปกปิดดวงตาที่มืดดำ แต่รอยยิ้มยังคงปรากฏอยู่บนใบหน้าซีดขาวนั้น ลูกสาวยกมือขึ้นสัมผัสแก้มแม่ ใบหน้าของเด็กเต็มไปด้วยความสุขและความคิดถึง เธอพูดเสียงใสว่าแม่กลับมาแล้วจริงๆใช่ไหม ชายหนุ่มสั่นหัวแรง เสียงในคอแหบพร่าจนแทบเปล่งถ้อยคำไม่ออก ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ทันใดนั้น ไฟทั้งบ้านก็ดับสนิท ความมืดมิดเข้าปกคลุมราวกับถูกกลืนลงเว เขาได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง และเสียงหัวเราะเบาๆที่เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากภรรยา เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป อากาศรอบตัวเย็นจัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบคอจนหายใจติดขัด ทุกเส้นประสาทในร่างกายร้องตะโกนให้หนี แต่ลูกสาวยังคงกอดเธอแน่น ในความมืดสลัวดวงตาสีแดงหม่นคู่นั้นส่องแสงวาว จ้องมาที่เขาอย่างไม่ปล่อยวาง หัวใจของชายหนุ่มร่วงหล่นเหมือนก้อนหินในเหวลึก เสียงหัวเราะต่ำยังดังสะท้อนอยู่ในห้องมืด ทุกคำหัวเราะราวกับกรีดลงกลางอกเขา ดวงตาสีแดงหม่นคู่นั้นไม่กระพริบ จ้องลึกจนเขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ ขาแข็งเกร็งไม่สามารถขยับได้แม้เพียงก้าวเดียว ลูกสาวเงยหน้าขึ้นมองแม่ ในแววตาไร้เดียงสายังเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เธอยิ้มและกระซิบว่าแม่จะไม่ทิ้งเราอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ความทรงจำในวันฝังศพผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน เสียงดินกระทบโลงยังดังอยู่ในหูไม่เคยจางหาย หญิงสาวค่อยๆก้าวออกจากเงามืด ทุกก้าวที่เหยียบพื้นไม้ส่งเสียงดังเอียดอาด ร่างกายเธอสั่นไหวเหมือนกระดูกแต่ละท่อนเคลื่อนไหวไม่เป็นปกติ กลิ่นเน่าหนักขึ้นเรื่อยๆ แผ่ซ่านทั่วบ้านจนแทบหายใจไม่ออก เขายกมือขึ้นปิดจมูกแต่ยังไม่อาจหยุดกลิ่นได้ ทันใดนั้น เธอยื่นแขนออกมาช้าๆ ผิวซีดขาวแตกระแหงเผยให้เห็นเส้นเลือดคล้ำใต้ผิวหนัง เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงนั้นดังก้องเหมือนมาจากหลุมลึก ลูกสาวยิ้มทั้งน้ำตาและพยักหน้าแรง ชายหนุ่มยกมือสั่นเทา หัวใจตีกระหน่ำจนหูอื้อ เขาตะโกนออกมาเสียงแตกพร่า นั่นไม่ใช่เธอ เสียงตะโกนของเขาก้องสะท้อนทั่วบ้าน ทันใดนั้นไฟฟ้าก็วาบขึ้นอีกครั้ง ส่องให้เห็นร่างภรรยาชัดเจน ผิวซีดจนแทบโปร่งแสง รอยแผลยาวที่คอเปิดออกเหมือนเพิ่งแตกใหม่ หยดสีแดงคล้ำไหลลงตามลำตัวช้าๆ ลูกสาวชนะ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความสับสน เธอเหลียวมองพ่อแล้วหันกลับไปมองแม่ หญิงคนนั้นยังคงยิ้ม รอยยิ้มกว้างจนผิดรูป ฟันขาวซีดบางซี่โยกคลอนและหักครึ่ง เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังกึกก้องผิดธรรมชาติ เหมือนเล็บหรือกระดูกขูดกับพื้นไม้ ชายหนุ่มถอยจนติดผนัง มือกดแน่นกับพื้นไม้เพื่อพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรง เขาสั่นศีรษะรัวน้ำตาไหลพราก หญิงสาวเอียงคอ เสียงกระดูกดังกรอบแกรบ จากนั้นเธอก็กระซิบเสียงเบา คุณเป็นของฉัน ทั้งหมด สายตาของลูกสาวเริ่มพร่าไหว น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอเรียกแม่ด้วยเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มรู้ว่าต้องทำบางสิ่ง แต่ทุกก้าวที่เขาจะขยับ เหมือนมีเงามืดมองไม่เห็นกดทับไว้ทั้งร่าง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงหายใจถี่สั้นเหมือนถูกบีบรัด เหงื่อเย็นไหลลงสันหลังแม้อากาศหนาวยะเยือก ดวงตาสีแดงหม่นของเธอยังคงจ้องมา เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เขาไม่อาจละสายตาได้ ทุกครั้งที่เธอก้าวเข้าใกล้ความมืดรอบห้องก็ยิ่งหนาแน่น ลูกสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น มือเล็กๆกำชายเสื้อพ่อแน่น เธอสับสนไม่รู้ว่าควรอยู่ใกล้ใคร ชายหนุ่มกัดฟัน รวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลือทั้งหมด เขาพยายามตะโกนอีกครั้งด้วยเสียงแตกพร่า ออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้นลมแรงพัดกระแทกประตูหน้าต่าง เสียงไม้กระแทกกันดังสนั่นราวกับบ้านทั้งหลังจะถล่ม หลอดไฟบนเพดานสว่างวาบแล้วดับมืดลงอีกครั้ง ในความมืดสนิท เขาได้ยินเสียงก้าวเท้าลากยาวบนพื้นไม้ ช้า หนัก และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นคาวคลุ้งขึ้นรุนแรงจนแสบจมูก เหมือนกลิ่นศพที่เพิ่งถูกขุดขึ้นจากดิน ลมหายใจของเขาขาดห้วงแทบสิ้นสติ ทันใดนั้นเอง บางสิ่งเย็นจัดแตะเข้าที่ไหล่ของเขา นิ้วเรียวยาวบีบแน่นจนเจ็บแสบทะลุเข้าไปถึงกระดูก ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัว เสียงครืดคราดจากกระดูกดังสะท้อนในความเงียบ แรงกดจากมือที่เย็นเฉียบทำให้แขนเขาชาไร้ความรู้สึก เขาหันขวับไปมอง ใบหน้าภรรยาอยู่ห่างเพียงคืบ ดวงตาแดงหม่นจ้องลึกเหมือนจะดูดวิญญาณออกไป ลมหายใจของเธอเย็นเยียบ เป่ารดแก้มเขาจนผิวหนังขนุกชัน ริมฝีปากแห้งแตกกระซิบเสียงพร่า ฉันเจ็บเพราะคุณ คุณลืมฉัน คำพูดนั้นกรีดลงในหัวใจ ภาพความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับ เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และวันที่เคยกอดกันแน่น ลูกสาวร้องไห้เสียงดังขึ้น เธอพยายามวิ่งเข้ามาหาพ่อ แต่ร่างของเธอกลับถูกมืออีกข้างของแม่ดึงไว้แน่น ชายหนุ่มตาเบิกกว้าง ความกลัวและความรักต่อบุตรสาวถาโถมพร้อมกัน เลือดในกายเดือดพล่านเหมือนจะระเบิดออก เขารวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้าย ตะโกนออกมาด้วยเสียงแตกพร่า ปล่อยลูกของฉัน ร่างหญิงสาวชะงัก แววตาวาวโรดวูบหนึ่งฉายชัดในความมืด ก่อนที่รอยยิ้มแสแยะจะกว้างขึ้นกว่าเดิม เสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกจากลำคอของเธอ หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เสียงที่คล้ายดังก้องมาจากใต้ดินลึก รอยยิ้มกว้างจนผิดรูป ริมฝีปากฉีกไปถึงแก้ม เลือดสีคล้ำซึมออกมาตามร่องแผล ลูกสาวกรีดร้องสุดเสียง เธอดิ้นสุดแรงแต่ไม่อาจหลุดจากอ้อมแขนที่แข็งดั่งเหล็ก ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ชายหนุ่มกัดฟันแน่นจนเลือดซึมออกจากมุมปาก เขาพุ่งเข้าไปขวางทั้งที่หัวใจเต้นแรงราวจะหยุด มือคว้าแขนภรรยาที่เย็นจัดจนเหมือนจับก้อนน้ำแข็ง ทันใดนั้น ร่างของเธอหันขวับมาด้วยแรงเหนือมนุษย์ ดวงตาสีแดงหม่นจ้องลึกเข้ามา ใบหน้าซีดขาวโน้มเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นเน่ากระคลุ้ง เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้น ถ้าไม่มีฉัน พวกเธอก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่เช่นกัน ลมหายใจชายหนุ่มสะดุด ภาพลูกสาวในอ้อมแขนศพเดินได้ปรากฏชัดเจน เขารู้ว่าหากไม่ทำอะไรในตอนนี้ทุกอย่างจะสูญสิ้นไปในทันที หัวใจของเขาเต้นแรงจนหูอื้อ สายตาพร่ามัวไปด้วยน้ำตา มือทั้งสองยังจับแขนภรรยาที่แข็งเหมือนเหล็กไว้แน่น เสียงลูกสาวร้องไห้สะท้อนในหัว เหมือนค้อนทุบซ้ำๆลงกลางอก เขารู้ว่าต้องปกป้องเธอให้ได้ ร่างซีดของภรรยาโน้มเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเปื้อนเลือดยกยิ้มค้าง กลิ่นเหม็นเน่าหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก เธอกัดฟันกรอด เสียงเสียดสีของกระดูกดังสถาน ดวงตาแดงหม่นวาวโรจน์เหมือนไฟนรก ชายหนุ่มเบี่ยงตัวสุดแรง ผลักลูกสาวออกจากอ้อมแขนเย็นเฉียบ เสียงร้องของเด็กน้อยแหลมสูงขณะที่เธอล้มลงกับพื้นไม้ หญิงคนนั้นกรีดร้องลั่น เสียงโหยหวนสั่นสะเทือนจนหน้าต่างกระจกแตกกระจาย เศษแก้วปลิวเกลื่อนตามแรงลมที่โหมเข้ามา ไฟฟ้ากระพริบวาบอีกครั้ง เงาร่างภรรยาดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เหมือนร่างนั้นกำลังแหลกสลายแต่ยังไม่ยอมดับสิ้น ชายหนุ่มหอบหายใจแรง เลือดในอกพลุ่งพล่านด้วยทั้งความกลัวและความโกรธ เขารู้ดีว่านี่คือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตายของลูกสาว ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้า เสียงพื้นไม้ดังเอียดอาดใต้ฝ่าเท้าที่หนักอึ้ง เขายกแขนขึ้นกำแน่นราวกับจะใช้แรงเฮือกสุดท้าย ร่างซีดของภรรยาหันขวับมา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องต่ำลอดออกมาจากลำคอแห้งผาก ลูกสาวนั่งตัวสั่นบนพื้น ดวงตาเปียกชุ่มด้วยน้ำตา เธอยกมือเล็กๆขึ้นเรียกหาพ่อด้วยเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มกัดฟัน เขาสบตากับภรรยาโดยไม่หลบ ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความแค้นและความว่างเปล่า ทันใดนั้นลมแรงพัดกระแทก ประตูบ้านเปิดออกเสียงดังสนั่น สายฝนไหลทะลักเข้ามาพร้อมกลิ่นดินเปียกและกลิ่นคาวเลือด เธอก้าวเข้าหาเขาช้าๆ ทุกก้าวส่งเสียงเสียดสีกับพื้นไม้ดังครืดคราด แขนซีดเผือกเหยียดออกมาพร้อมเล็บยาวดำสนิท เขายืนขวางไว้หน้าลูกสาว ทุกเส้นเลือดในร่างเต้นแรงจนผิวหนังสั่นระริก ลมหายใจติดขัดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยการตัดสินใจ ในชั่วขณะนั้นเอง สายฟ้าแลบสว่างวาบทั่วท้องฟ้า เงาร่างภรรยาฉายชัดบนผนัง บิดเบี้ยวจนไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป สายฟ้าผ่าลงมาพร้อมเสียงกึกก้อง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับโลกแตก แสงวาบเผยให้เห็นร่างของเธออย่างชัดเจน แขนขาทุกส่วนบิดงอ ผิวหนังแตกร้าวจนเห็นเส้นเอ็นสีคล้ำ ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ลูกสาวกรีดร้องสุดเสียง เธอคลานถอยไปจนชิดมุมห้อง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด ชายหนุ่มยกแขนขึ้นป้องกัน แรงกดดันมหาศาลโถมเข้าใส่เหมือนคลื่นซัด หัวใจเต้นแรงราวจะฉีกอกออกมา ร่างซีดของภรรยาก้าวพรวดเข้ามา เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นไม้ดังสนั่น เล็บยาวแหลมจ่อเข้าที่หน้าอกเขาอย่างแม่นยำ เขาผลักสุดแรง เสียงกระแทกดังสนั่นเมื่อร่างนั้นล้มลงกระทบพื้น แต่แทนที่จะเจ็บเธอกลับหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะดังสะท้อนทั่วห้อง เหมือนมาจากร้อยเสียงในความมืด ทำเอาขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เธอยันตัวลุกขึ้นอย่างช้าๆ คอหักเอียงไปด้านหนึ่งโดยไม่ขยับกลับ ดวงตาแดงฉานยังคงจับจ้องไม่ปล่อย ชายหนุ่มถอยไปจนหลังชนกำแพง ลูกสาวร้องเรียกพ่อเสียงดัง มือเล็กๆเกื้อมออกมาหาเขาเหมือนขอความช่วยเหลือ ในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่าต้องเลือกเผชิญหน้า เพราะถ้าไม่หยุดร่างตรงหน้า ทั้งเขาและลูกสาวจะไม่มีทางรอดชีวิต ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก ความกลัวเกาะกุมทั่วร่างแต่แปรเปลี่ยนเป็นแรงฮึดสุดท้าย สายตาเขาจับจ้องร่างซีดที่กำลังคืบคลานเข้ามา เสียงเล็บยาวขูดกับพื้นไม้ดังแหลมเสียดหู กลิ่นเน่าเหม็นอบอวนจนแทบขาดใจ เงามืดรอบห้องไหววูบเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวรวมกับเธอ ลูกสาวสะอื้น เสียงร้องไห้สั่นสะท้านสะกดใจพ่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เขากำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อ เธอไม่ใช่ภรรยาของฉันอีกแล้ว คำพูดถูกตะโกนออกมาด้วยเสียงแตกพร่าก้องสะท้อนทั่วบ้านมืด ทันใดนั้น ร่างซีดหยุดเคลื่อนไหว รอยยิ้มค้างแข็งบนใบหน้าที่แตกแยก แต่เพียงเสี้ยววินาที เธอก็กรีดร้องลั่นจนหน้าต่างสั่นสะเทือน เสียงนั้นแทงทะลุแก้วหูเหมือนเสียงจากโลกหลังความตาย พื้นไม้ใต้เท้าสั่นสะเทือน รอยร้าวค่อยๆแผ่ขยายไปทั่วห้อง ลมเย็นพัดหมุนวนเหมือนบ้านทั้งหลังถูกกลืนเข้าไปในความมืด ลูกสาวกอดเขาจากด้านหลังแน่น น้ำตาของเธอไหลชุ่มแผ่นหลัง เสียงสะอื้นพร่ำขอเพียงพ่อ อย่าทิ้งหนู ชายหนุ่มก้มลงมองเธอ หัวใจแหลกสลายแต่เต็มไปด้วยการตัดสินใจ เขาจะไม่ยอมเสียลูกไปเหมือนที่เสียภรรยา เขาเงยหน้าขึ้น สบตากับร่างที่ยืนบิดเบี้ยวอยู่ตรงหน้า และก้าวออกจากกำแพงมืดมิดเพื่อเผชิญหน้าตรงๆ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปทั่วห้อง ทุกก้าวหนักหน่วงเหมือนท้าทายความตายตรงหน้า ลูกสาวร้องไห้สะอื้นแต่ยังคงกอดแน่นไม่ยอมปล่อย ร่างซีดเอียงคอ เสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบเหมือนแตกหักทีละชิ้น ดวงตาแดงฉานจ้องเขาไม่กระพริบ เธอแสแย่ยิ้มกว้าง ริมฝีปากฉีกจนถึงแก้ม เสียงหัวเราะต่ำลอดออกมาเหมือนเสียงก้องจากหลุมศพ ชายหนุ่มยกมือขึ้น ร่างกายสั่นสะท้านแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาตะโกนเสียงดังนี่ไม่ใช่บ้านของเธออีกแล้ว ทันใดนั้นลมแรงโหมกระหน่ำ ผ้าม่านปลิวสะบัดเหมือนปีกปีศาจ ประตูหน้าต่างปิดกระแทกเองพร้อมเสียงดังสนั่น ร่างซีดก้าวพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เล็บยาวแหลมเฉียดผ่านอากาศแค่คืบ เสียงหวีดแหลมดังตามแรงข่วน เขาก้มหลบอย่างฉิวเฉียด ไหล่เฉียดเล็บจนเลือดซึมออกมา กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นเน่าอบอวนจนคลุ้งไปทั่วห้อง ลูกสาวกรีดร้อง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือเล็กๆเอื้อมออกมาหาเขาเหมือนขอให้ช่วยทันที ชายหนุ่มกัดฟันแน่น ความเจ็บปวดแผดเผาแต่หัวใจเต็มไปด้วยไฟแห่งการปกป้อง เขารวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อปะทะกับความมืดที่อยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มพุ่งเข้าใส่ด้วยแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ เสียงกระแทกดังก้องจนผนังไม้สั่นสะเทือน ร่างซีดของภรรยาล้มกระแทกพื้นแต่ยังคงแสแย้ยิ้ม เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงฉานวาววับเหมือนเปลวไฟในความมืด เลือดคล้ำไหลรินจากปากและคอแต่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เสียงหัวเราะต่ำลอดออกมา เหมือนเสียงจากใต้ดินลึกที่ไม่ควรมีใครได้ยิน กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก ลูกสาวสะอื้นไห้ น้ำตาอาบแก้มทั้งสองข้าง เธอตะโกนเรียกพ่อด้วยเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มยืนนิ่ง เลือดจากบาดแผลที่ไหลหยดลงพื้นทีละหยด เขาจ้องร่างตรงหน้าโดยไม่ละสายตา ภรรยาค่อยๆลุกขึ้นอีกครั้ง กระดูกขยับผิดรูปเสียงดังกรอบแกรบไม่หยุด เธอก้าวเข้ามาช้าๆพร้อมเสียงลากเล็บขูดพื้นไม้ รอยยิ้มกว้างฉีกไปจนถึงขากรรไกร เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นอีกครั้ง เราจะไม่มีวันแยกจากกัน แม้ในความตาย ความมืดรอบห้องสั่นสะเทือน เงามืดที่พื้นเหมือนขยายตัวกลืนกินทุกสิ่ง ชายหนุ่มก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวดึงลูกสาวมากอดแน่น หัวใจเขาเต้นแรงราวจะระเบิด เขารู้ว่าเวลาของการตัดสินใจได้มาถึงแล้ว หากลังเลแม้เพียงเสี้ยววินาทีทุกอย่างจะจบสิ้น เขาสูดลมหายใจลึก แขนสั่นแต่ยังคงกอดลูกสาวไว้แน่น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความมุ่งมั่นผสมกัน ร่างซีดก้าวเข้ามาใกล้ เงามืดที่พื้นขยายตัวตามทุกย่างก้าว กลืนกินเฟอร์นิเจอร์และผนังทีละน้อย เสียงหัวใจเต้นดังในหู เหมือนกลองพิธีศพที่เร่งเร้าไม่หยุด เขารู้ว่าหากไม่ทำอะไรเวลาจะหมดลง ฉันไม่ยอมเสียเธอไปอีกครั้ง เขาพึมพำเสียงสั่นแต่ไม่รู้ว่าพูดกับลูกสาวหรือกับร่างตรงหน้า น้ำตาไหลรินลงแก้มผสมกับเหงื่อและเลือด ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดอีกครั้งแสงสว่างวาบทั่วห้อง ร่างภรรยาเผยให้เห็นผิวแตกร้าวลึกกว่าเดิมราวกับกำลังฉีกออกจากกัน เธอกรีดร้องโหยหวน เสียงดังจนเพดานบ้านสั่นสะเทือน กระจกที่เหลืออยู่แตกร้าวกระจายเป็นเสียงเล็กๆ ลูกสาวปิดหูร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอซุกหน้าลงกับอกพ่อเหมือนหาที่หลบภัย ร่างเล็กสั่นเทาจนเขารู้สึกถึงทุกแรงสถาน ชายหนุ่มกัดฟันแน่น เขารวบรวมแรงทั้งหมดไว้ในอ้อมแขน แล้วตะโกนสุดเสียงไปยังร่างที่คืบคลานเข้ามา นี่ไม่ใช่เธอ ออกไปจากชีวิตพวกเราเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนสะท้อนก้องทั่วบ้านมืด คล้ายแรงสั่นสะเทือนแผ่กระจายออกไปในอากาศ เงามืดที่พื้นหยุดเคลื่อนไหวราวกับชะงักค้าง ร่างซีดของภรรยาแข็งทื่อ ดวงตาแดงฉานเบิกกว้างขึ้นจนเกือบหลุดจากเบ้า ริมฝีปากฉีกยิ้มแต่สั่นกระตุกเหมือนควบคุมไม่ได้ เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่น คล้ายเสียงนับร้อยแทรกประสานกันจากทุกทิศทาง พื้นไม้ใต้เท้าแตกเป็นเส้นร้าวเล็กๆแผ่ขยายออกไป ชายหนุ่มกอดลูกสาวแน่น ร่างเล็กสั่นสะท้านแต่เขากระชับอ้อมแขนไม่ยอมปล่อย ในดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความกล้าหาญที่ฝืนทน ร่างซีดค่อยๆยกมือขึ้น เล็บดำยาวชี้ตรงมาที่พวกเขา กลิ่นเหม็นคาวลอยแรงขึ้นเหมือนศพเพิ่งถูกขุดขึ้นมา พวกเธอต้องอยู่กับฉันตลอดกาล เสียงกระซิบต่ำลอดออกมาจากลำคอ ก้องสะท้อนเหมือนดังมาจากใต้ดินลึก ลมแรงพัดกรูเข้ามาทางหน้าต่างที่แตก ผ้าม่านปลิวว่อนราวกับปีกปีศาจ ความมืดหนาทึบกลืนกินทุกมุมห้องจนไร้ทางหนี ชายหนุ่มหอบหายใจแรง หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนจะระเบิดออกมา เขารู้ว่าเสี้ยววินาทีต่อจากนี้ จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ชายหนุ่มหลับตาเพียงเสี้ยววินาที เขาสูดลมหายใจลึกเข้าปอดเต็มแรง แล้วลืมตาขึ้นด้วยแววตาแข็งกร้าวที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาก้าวออกมาข้างหน้า ดันลูกสาวไว้ข้างหลังอย่างปกป้องสุดหัวใจ เสียงสะอื้นของเด็กน้อยยังดังสะท้อนอยู่ในห้อง ร่างซีดแสแย่ยิ้มกว้าง ดวงตาแดงฉานวาววับในความมืด เล็บยาวแหลมยกสูงราวกับเตรียมฟาดลง ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดอีกครั้ง แสงวาบส่องทั่วบ้านจนเงามืดสลายวูบหนึ่ง เผยให้เห็นร่างภรรยาที่แตกร้าวราวกับจะฉีกขาด เธอกรีดร้องลั่น เสียงโหยหวนสั่นสะเทือนจนฝาบ้านแทบพัง เลือดสีดำพุ่งกระจายเป็นละอองกลางอากาศ ชายหนุ่มกัดฟันแน่น เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายพุ่งเข้าใส่ เสียงกระแทกดังสนั่นราวกับฟ้าถล่ม ร่างทั้งสองปะทะกันกลางห้อง ความมืดหนาทึบประตูขึ้นรอบด้านเหมือนคลื่นมรณะ ลูกสาวกรีดร้องเรียกพ่อ ด้วยเสียงแหลมสูงสั่นสะท้าน ชายหนุ่มรู้สึกถึงความเย็นจัดบีบรัดทั่วร่าง เหมือนกำลังถูกดูดกลืนเข้าไปในหุบเหวที่ไร้ก้นบึ้ง แต่เขายังคงกอดร่างนั้นไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ร่างซีดดิ้นสะท้าน เสียงกระดูกหักดังลั่นในความมืด เลือดสีคล้ำไหลรินออกจากรอยแตกบนผิวซีดขาว เธอกรีดร้องเสียงแหลม ดวงตาแดงฉานสั่นไหวเหมือนเปลวไฟใกล้ดับ แต่แววตานั้นยังเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความหวงแหน ชายหนุ่มกอดรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม แม้ความเย็นจัดกำลังซึมเข้าสู่กระดูก แม้ทุกแรงบีบทำให้หายใจแทบไม่ออก ลูกสาวร้องไห้จนเสียงขาดห้วง เธอยื่นมือเล็กๆมาสั่นสะท้าน ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ร่างซีดเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากฉีกยิ้มอีกครั้งทั้งที่เลือดคลุ้งเต็มปาก เสียงกระซิบลอดออกมาอย่างเย็นยะเยือก ถ้าฉันจะตกนรก พวกเธอต้องไปด้วยกัน ทันใดนั้นลมแรงโหมกระหน่ำ บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนราวจะถล่มลงมา เงามืดพุ่งออกจากร่างซีดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ชายหนุ่มกัดฟันสุดแรง หัวใจเต้นแรงจนแทบฉีกอก เขาตะโกนสุดเสียงกลางความมืด ไม่ ฉันจะไม่ยอมเสียลูกไป เสียงตะโกนของเขาก้องสะท้อนราวกับฟ้าร้องกลางบ้าน แสงสายฟ้าวาบขึ้นอีกครั้งทะลุความมืด เผยให้เห็นร่างซีดที่ถูกเขากอดรัดไว้แน่น ดวงตาแดงฉานของเธอสั่นระริก รอยยิ้มกว้างค้างไว้เหมือนแผลฉีก เสียงกรีดร้องแตกพร่าดังลั่นจนพื้นไม้แตกเป็นเส้นราวยาว ลูกสาวปิดหูแน่น น้ำตาไหลพรากไม่หยุด ร่างเล็กสั่นเทาเหมือนใบไม้กลางพายุ ชายหนุ่มหอบหายใจแรง แขนแทบไร้เรี่ยวแรงแต่เขายังไม่ยอมปล่อย เลือดซึมจากไหล่หยดลงพื้นเป็นทาง ร่างซีดพยายามข่วน เล็บยาวแหลมเฉียดแก้มเขาเป็นรอยลึก กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นเน่าอบอวนจนแทบขาดใจ แต่ในดวงตาของเขามีเพียงลูกสาว ความมืดพยายามรุกคืบแต่เขายืนต้านไว้ด้วยหัวใจทั้งหมด ทุกลมหายใจกลายเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ เสียงกรีดร้องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำ ก้องสะท้อนเหมือนพันเสียงประสาน ร่างซีดโน้มหน้าเข้ามากระซิบที่ข้างหูเขา เธอไม่มีวันหนีจากฉันได้ ลมหายใจเย็นเยือกเป่ารดต้นคอเขา เหมือนลมหายใจจากหลุมศพที่ไร้สิ้นสุด ทำให้สันหลังชาแข็งจนขยับแทบไม่ได้ ชายหนุ่มกัดฟันแน่น เสียงหัวใจเต้นดังในอกเหมือนกลองรบ ดวงตาแดงฉานที่จ้องมาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาหันหน้ามองลูกสาวอีกครั้ง ดวงตาเล็กๆเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและวิงวอน เธอสั่นศีรษะช้าๆเหมือนขอร้องไม่ให้เขายอมแพ้ แรงมืดเริ่มรัดแน่นรอบร่าง เหมือนเชือกหนามที่บีบจนหายใจไม่ออก เลือดพุ่งจากบาดแผลตามแขนขาอย่างรวดเร็ว ร่างซีดหัวเราะดังขึ้น เสียงสะท้อนก้องราวกับมาจากหลายทิศทาง พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มยุบตัวลงเหมือนกำลังถูกดูดกลืน ชายหนุ่มตะโกนสุดเสียง ฉันเลือกปกป้องลูกแม้ต้องแลกด้วยชีวิต เสียงของเขาดังก้องไปท่ามกลางความมืด ทันใดนั้น แสงวาบเจิดจ้าพุ่งออกมาจากแขนที่เขากอดลูกสาวไว้ ราวกับพลังทั้งหมดถูกปลุกขึ้นมาจากหัวใจพ่อล้วนๆ แสงสว่างเจิดจ้าแผ่ขยายออกไปรอบห้อง มันกลืนกินเงามืดที่คืบคลาน เสียงหัวเราะต่ำๆค่อยๆแหลกสลายกลายเป็นเสียงกรีดร้องสุดท้าย ร่างซีดสะดุ้งสั่น ดวงตาแดงฉานแตกกระจายเป็นเศษแสง ก่อนสลายหายไปเหมือนควันถูกลมพัด บ้านทั้งหลังเงียบกริบ ความมืดจางหายเหลือเพียงกลิ่นฝนและเสียงหยดน้ำ ชายหนุ่มทรุดตัวลงกับพื้นกอดลูกสาวแน่นในอ้อมแขน เด็กน้อยสะอื้นให้แต่เสียงค่อยๆแผ่วเบาลง เธอซุกหน้าแนบอกพ่อราวกับรับรู้ว่าภัยร้ายสิ้นสุดแล้ว ดวงตากลมโตมองขึ้นมาเห็นเพียงร่องรอยอ่อนล้าและความรักในสายตาของเขา สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างที่แตก พาเอากลิ่นดินเปียกฝนเข้ามาแทนกลิ่นคาวเลือด บรรยากาศที่หนักอึ้งคลายลงเหลือเพียงความเงียบสงบ ชายหนุ่มหลับตาแน่น ปล่อยหยดน้ำตาแห่งการสูญเสียและความโล่งใจไหลอาบแก้ม เขากระซิบเสียงแผ่ว เธอจะไม่กลับมาทำร้ายเราอีกแล้ว และในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้น มีเพียงพ่อกับลูกที่กอดกันแน่น พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่แม้หัวใจยังคงมีรอยแผลจากอดีตที่ไม่อาจลืมเลือน